สวัสดีค่ะขมิบทิพย์ แชนแนล ค่ะหายไปนมนานมากเลยนะคะ กลับมาครั้งนี้นะคะ กลับมาอีกครั้งหนึ่งนะคะ วันนี้เราจะมาทำการรีวิวนะคะ โทรศัพท์มือถือรุ่นใหม่ที่เรียกว่าเป็นกระแสอยู่ไม่ต้องพูดพร่ำทำเพลงกันเลยนะคะ นี่เลยนะคะหน้ากาก <laughs> แถมฟรีให้จาก คุณเฟิร์นนะคะนี่ก็ขอบคุณมากอ่ะวันนี้เราไปเซเลเนตมานะฮะต้องบอกว่าในต้นคลิปที่เขียนบอกว่าซื้อ iPhone อ่า สิบสอง Pro Max ในราคา สามหมื่น นะฮะถ้วนนะคะหรือ สองหมื่นเก้าพัน ประมาณนี้แหละลดไปอีกนิดหน่อยนะคะจากบัตรเครดิตพวกนี้ก็คือ ลดเหลือ สองหมื่นเก้าร้อย กว่าบาทนะในส่วนของบัตรเครดิตวันนี้ โปรโมชั่น เอ เอส ค่ะโปรโมชั่น เอ เอส นี่ไม่ใช่ไม่ใช่สปอนเซอร์นะไม่ใช่สปอนเซอร์สิเขาก็เรียกว่ากูต้องจ่ายเงินเขาตลอดนั่นแหละแต่ว่าโปรโมชั่นที่ได้ราคานี้ก็คือ หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า บาทต่อเดือนขึ้นไป ได้โปร iPhone สิบสอง Pro Max งงไหมไม่งงนะไอได้โปรโมชั่นโทรศัพท์อ่าเขาเรียกว่าการใช้โทรศัพท์ของ วัน ทู Call เนี่ย ที่โอ้ช่างมันเถอะแล้วกันสรุปก็ได้ได้ สองหมื่นเก้าพัน แล้วกันโอเควันนี้เราซื้ออะไรมาบ้างในส่วนของ Serenade อ่ะต้องบอกว่าเป็น Serenade Gold ด้วยนะก็ทำให้เราได้ลดเพิ่มอีก หนึ่งพัน บาทในส่วนของ iPhone Pro Max นั่นเองนี่ค่ะของจริงของแท้แน่นอนสำหรับ iPhone Pro Max นะคะรายละเอียดนี่บอกไม่ถูกจริงๆก็ไปดูรายละเอียดข้างบนคนอื่นที่เขารีวิวกันเลยว่าอ่า iPhone สิบสอง Pro เนี่ยมันดีหรือมันไม่ดียังไงนี่ต้องบอกว่านี่รีวิวคร่าวๆไม่ได้แบบว่าเอามาเจาะจงรายละเอียดว่าโน่นนี่นั่น ปกติเนี่ยเราใช้ Android อยู่ สามสี่ เครื่องวันนี้ก็เลยอยากลองเปลี่ยนอีกแล้วปกติงวดก่อนก็ซื้อ iPhone สิบเอ็ด มาแล้ววันนี้ก็จะเป็น iPhone สิบสอง แกะกล่องนี่นะครับเป็นสี Pacific Pacific Blue นั่นเองนะคะตอนนี้ก็คือ iPhone สิบสอง Pro Max หน้าจอเท่าไหร่วะมึงก็ดูรายละเอียดแล้วมึงก็พูดดูซิหน้าจอเท่าไหร่ เอ่อตอนนี้เป็นความจุที่หนึ่งร้อยยี่สิบแปดกิกนะคะหน้าจออันไหนวะ เออหน้าจอเอออ่านเอาแล้วกันอ่ะแต่ว่า ในส่วนอุปกรณ์นะคะแน่นอนกล่องเปิดออกมาก็จะไม่มีหาเหวอะไรเลยนะคะนอกจาก เนี่ยสายอะแดปเตอร์ไม่แถมหัวชาร์จด้วยนะอีดอกนะต้องบอกตรงๆพูดหยาบคายนี่ต้องบอกขอโทษอภัยด้วยนะคะ เปิดมาตัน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 เปิดแค่นี้ก่อนพอไม่ต้องเปิดเยอะให้ดูนะคะรูปลักษณ์ของ iPhone สิบสอง อ่ะโฟกัสให้หน่อยนะคะลูกค้าโอเคมาแล้วในส่วนของการโฟกัสของกล้องโอเห็นตัวเองด้วยนะคะอาจจะเห็นลายมือนิดนึงนะคะของแท้แน่นอนนะคะ iPhone สิบสอง เอาโฟกัสให้กูซี่โฟกัส โฟกัสโฟกัสให้หน่อยกล้อง อ่ะโฟกัสโอเค แหมโฟกัสเร็วเกินไปนะทีนี้นะคะนี่คือ iPhone สิบสอง Pro Max Max หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิกนั่นเองนะคะ กล่องก็เรียบหรูตามโฆษณาเขานั่นแหละเนาะ แต่ว่าสิ่งหนึ่งที่เราต้องซื้อเข้ามานั่นก็คือนะคะตัวนี้ อะแดปเตอร์แล้วก็หูฟังนะคะ ซึ่งมันไม่มีแถมนะคะ ก็คือต้องซื้อเข้ามาพร้อมกับตัวเครื่องนะคะ ก็จะซื้อที่ หกร้อยเก้าสิบ บาทนะคะ อันหนึ่งก็ประมาณเอ่อพันสี่นะสองอันพันสี่อันหนึ่งได้ไงอู้หลอนนะกูเนี่ย ไปซื้อไกลก็เลยหลอนอ่ะวันนี้จะลองใช้ดู iPhone สิบหก กูกูหลอนน้ำท่อมนะ iPhone สิบสอง Pro Max นั่นเองนะคะ ใครอยากลองใช้โปรโมชั่นเด็ดๆนี้โทรไปถาม เอ เอส ได้นะคะเขาเรียกว่าโปรโมชั่นที่เขาเรียกว่าลูกค้า Serenade Gold ขึ้นไป Serenade ธรรมดาก็อาจจะได้สิทธิ์อีกแบบหนึ่งส่วน Serenade Gold ขึ้นไปก็จะได้อีกแบบหนึ่งนั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วลองไปศึกษา เอ เอส ดูสำหรับ iPhone สิบสอง Pro Max ด้วยนะคะ สิบสอง Pro Max เพราะฉะนั้นลองไปค้นหาดูกันค่ะ ขอบคุณกดไลค์กดแชร์ รีวิวนี้ไม่ต้องเซอร์ไพรส์อะไรไม่มีอะไรค่ะเดี๋ยวแค่รีวิวว่าซื้อมาราคา สองหมื่นเก้าพัน นะ โอเคนะ จบนะ ไม่จบไปถาม เอ เอส ไม่เชื่อก็แล้วแต่ ไป